สวัสดีครับ World of Speed 9951 พบกับท่านอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะนำภาพการแข่งขัน รถยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ รายการ Toyota Hilux Revo 10 เซียนประจัญบานครับณสนามกลางปีมอเตอร์พาร์คอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับในรุ่นประเภททีมครับ
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
The next chapter of the pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ All New PCX 160
ผมรักการขี่มอเตอร์ไซค์สำหรับผมความเร็วคือความสุข และผมก็รักที่จะแบ่งปันกับทุกคน ทุกครั้งที่ผมบิดคันเร่ง เหมือนผมได้แข่งขันกับตัวเอง และมุ่งมั่นไปสู่จุดมุ่งหมาย ถ้าอยากสนุกและปลอดภัยต้องขี่ในสนามเท่านั้น ผมน้าแมนไทยเรซิ่งผมเลือก Yamaha R Series
เพราะความสุขเร่งชีวิตให้เร้าใจ
Yamaha Rave Your Heart.
รายการ World of Speed นำเสนอโดยแว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนรามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ต้อนรับเข้าสู่สนามกลางปีมอเตอร์พาร์คอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับการแข่งขันออฟโรดห่างเหินมานานครับ วันนี้เราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในประเภททีมทั้งหมดวันนี้ 25 ทีมด้วยกันแม่แต่ละทีมนี่ สู้กันอย่างสู้ยิบตากันเลยทีเดียว อย่างรถหมายเลข 35 นี่หมายเลข 35 เพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์อะไรยนต์เมืองกาญรถเจ้าถิ่นนี่ 3 คนครับ 3 คัน มีวีรวัฒน์พาโชคและสงคราม โอ้โห ประเภททีมนี่คือหมายถึงว่าทีมหนึ่งให้รถ 3 คัน ใน 3 คันต้องช่วยกันครับ ช่วยกันจากอุปสรรคเข้าจากเส้นทางต้นทางจนถึงปลายทางนี่หมายเลข 22 นี่ 22 นครับ 22 นสมุยเอ็มคิกิติมีเดียยานยนต์ทินครับโอ้โห22 นมาดีมากครับตอนนี้นี่ ช่วยกันครับ3คันต้องช่วยกันครับ <laughs> คันใดคันหนึ่งขี้เกียจไม่ได้เลยที่นี่ โอ้ ลาไปแล้วครับ22 นเนี่ยบุเรงมาแล้วนี่อย่างนี้นี่มีกติกาอยู่ครับ รถทุกคันนี่ต้องมีวินหมดช่วยกันต้องลากกันขึ้นมา นี่22 น 22 มีราชศักดิ์ไม้เขียวจักรพันธ์แก้วดวงเหล็ก แล้วก็ธนภูลสอนแตง <laughs> เอามาหมายเลข50คันนี้ครับล้นล้อโตมาล้นล้อโตนี่ คุณคันชิตนี่คุณนิยมสติสันติ3คันเอาช่วยกันครับอย่างนี้นี่อ้าวความร้อนขึ้นอีกโอ้โหมันกดดันจริงๆครับเราไม่ target time นะครับมี target time อยู่นะครับทุกคนนี่ต้องแข่งกับเวลาครับ3คัน3คน6คนคันหนึ่ง2คนรวมแล้ว6คนต่อ1ทีม ทีหนึ่ง3คันครับหมานี่อีกทีมหนึ่งครับหมายเลข50หมายต้นล้อจะอยู่ต้นล้อโต <laughs> ล้อโตก็ติดได้ครับไม่ใช่มาติดไม่ได้ครับนี่เสน่ห์ของออฟโรดอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหวันนั้นนี่รถ25ทีมครับในรุ่นประเภททีมเอาขวัญขึ้นอีกความร้อนขึ้นอีกเอายังไงเรียกว่าขวางทางเพื่อนอีกเอายังไงดีจะเอายังไงดีเปิดฝาโปร่งดูก่อนไหมไม่ต้องเปิดครับเดี๋ยวข้างหลังมาช่วยได้โอ้โห เอาเครื่องติดแล้วครับติดแล้วครับเอาเบิ้ลปืนขวัญออกขบงชงเชงแล้วเอาปลดวินนี่ครับปลดสิครับปลดสิครับ <laughs> เรียบร้อยครับนี่โอ้สู้กันยิบตาเลยจริงๆครับท่านผู้ชม มาอีกหนึ่งคันครับคันนี้นี่ ADM รถหมายเลข8ครับหมายเลข8นี่ซุ้มลังสิตครับมาจากลังสิตครับตั้งตองอูเปียกมีปฐมพงษ์ชัยสุราทัศน์ชัยพันธีชัยพรครูคันพฤกษานี่ <laughs> โอ้ช่วยกันต้องช่วยกันจริงๆครับ นี่ฝังเลยครับล้อนี่ไม่เกิน37นิ้ว นะวินได้วินเผาวินเผาได้วินไฟฟ้าได้อ่ะยังไงช่วยกันอ่ะบางทีคุยกันไม่รู้6คนคุยไม่เรื่องเอาที่คุยละคน <laughs> นี่คันที่2ที่3ครับคันที่1อยู่ข้างหน้าแล้วเอ้า โอ้โห สนุกจริงๆครับหมายเลข50อีกคันหนึ่งครับหมายเลข50คันนี้ หมายเลข50ครับต้นล้อโตครับโอ้โหล้อโตจริงๆแต่ยางไม่เกิน37นิ้วครับคันชิดต้นปริตินิยมศรีสงสารสันติ
นี่คันนี้น่าจะเป็นคันที่2นะครับ
นี่ครับ ใส่โฟโลเลยครับอย่างนี้นี่เอาลากเพื่อนเพื่อนเพื่อนลากเลยโอ้3คันช่วยกันลากครับคันหน้าลากคันที่2คันที่2และคันที่3โอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าทีมเวิร์ก เขาเรียกว่าทีมเวิร์ก โอ้โหยังไงเอ่ยโอ้เวลามันก็จำกัดปลดก่อนปลดก่อนปลดเอ้ยรอก่อนรอก่อนใจเย็นๆ เอาเลยยังไงดีเอ่ย เอาสมอบกใช่ไหมเอาคันที่2นี่ไปเอาหมายเลข12นี่อีกคันหนึ่งครับหมายเลข12นี่ช่างตองครับช่างตองโซไวโพช่างเกียรติเพื่อนแชมป์ครับ มีคุณวิชาติวิมลสุดครับวิมลทองซิลอาภิชาติฉัตรวัฒนากูลครับเราเล่นตั้งแต่เช้าจนถึงมืดดึกดื่นเลยทีเดียวถึงมืดเลยทีเดียวสู้กันถึงโน่นนะครับในรุ่นของประเภท ทีมนี่ถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียว
พี่ยงบอกว่าเดี๋ยวมันน่าจะจบเร็วครับตอนนี้เราพูดกันไว้ตอน 18:41 นาทีครับ
แสงสันดีทีสีสันอยู่ตรงนี้ครับหมายเลข 12 ช่างตองครับ และเวลาตอนนี้สอสมุยหมายเลข 99 นี่โอ้โหขึ้นนำอยู่ครับเวลาหนึ่งเขานี่
เดี๋ยวจะจบกันตอนประมาณสัก 4 ทุ่ม 4 ต้น
แล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข59สตาร์ทโฟวิล ค่ำคืนฝนตกด้วยครับมันมีฝนตกมานิดหนึ่งโปรยปลายโปรยปลายเป็นน้ำจิ้มครับ
ทราบว่าปีก่อนๆนี่เขาจบกันตี 3 ตี
<laughs> โอ้โหรถทุกคันนี่ต้องมีไฟมีสมอบกมีอุปกรณ์ช่วยเหลืออย่างมากมายเลยทีเดียวใครไม่มีก็โอ้โหเสียเปรียบไปอ้าวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาชมกันต่อครับ
4 เลยนะ ถ้าใครวิ่งแล้วได้เวลาตอน นี่รุ่น
รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ใหม่ DPG Sport หนึบ มั่นใจ ไม่กระด้าง จาก YSS
'Cause you know we're getting lazy now. We're gonna show you how. We'll do it even if it's not allowed. We're gonna show you how. 'Cause you know we're getting lazy now. We're gonna show you how. We'll do it even if it's not allowed. We're gonna show you how.
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave 110i เพื่อนร่วมทางที่ใช่
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ครับมาถมกันต่อครับเขาสู้กันถึง3วันครับตั้งกลางวันไปถึงกลางคืนแล้วก็มาเช้านี่ครับเช้าก็เริ่มกันต่อครับโอ้โหหมายเลข68นี่ศรีกักคนรักชนบทครับแหลมชมอวินครับคุณธรรมรัตน์บำรุงพงษ์นิลิตกิจจางนิรุตคงพงโอ้4คัน5คัน6คันโอ้ยไม่ใช่4คัน5คัน6คนนะ6คนครับ มีคุณ สมบูรณ์จำปาทองอีกคันหนึ่งเอาคันนี้ครับอีกคันหนึ่ง68พัทยาขับครับ อู่ช่างเสมเซอร์วิสไฮวินนะครับมีวินิตเฮฉุยครับจิรพงษ์พวินและธนวัฒน์เพียรดีเทครับเทคไม้นี่มาจากพัทยา โอ้โหเทเข้าไปไม่ไหวไหวหรือเปล่าลงมาวินครับโอ้โห พยาขับต้องลงมาวินแล้วครับวินเขาดีครับโอ้โหเดี๋ยวเหยียบเท้าจะถอยมาอีกทีมหนึ่งครับหมายเลข59นี่สตาร์ทโฟวิลครับสตาร์ทโฟวิล56เขาไป56 56นี่เป็นของ NB4x4 NK ทาน ออเตอร์ซีดครับ บอกแล้วสู้กันยิบตาลากกันเป็นขบวนโอ้ยสนุกครับคนดูมากมายก่ายกองแล้ววันนั้นนี่6ปิติทัศนวันอรุณชาคิดทำดี นี่ครับลากผู้เลง56ครับ NB 4x4 KNT เอาพี่ลากน้องน้องลากพี่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ มาอีกทีมหนึ่งครับหมายเลข88คันนี้ <laughs> เป็นขบวนคอนวอยมาแล้วก็ เด็กหัดทำครับ FC สันติมีชัยกุลมีวัฒนามีณัฐพงษ์และมีเมธวินครับ <laughs> มาแล้วครับ3คันโอ้โหสาดแรงมาเลยครับหมายเลข88นี่ กลับมาที่อีกหนึ่งคันหมายเลข13นี่ หมายเลข13นี่ก็คือ RX 4x4 นี่ RX 4x4 มี Toyota โอ้โหมี Toyota หมดเลยครับ Toyota ล้วนๆเลยทีเดียวเอาลากพักพี่ต้องลากน้องน้องต้องลากพี่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ <laughs> มาทิ้งทำไมเราไม่ทิ้งครับอ้าว นี่มาอีกคันหนึ่งหมายเลข79ในแดงเซอร์วิสศักดิ์พระราม5รถกรุงเทพ SP คาลาดครับมีนวพงศ์มีทวัฒน์มีคำรณมีอดิเลกครับนี่ในรถของเขานี่6คนนี่ครับวินแล้วต้องมีผ้าแล้วครับเก็บของอุปกรณ์ให้เรียบร้อยขายทิ้งอุปกรณ์ไว้ข้างหลังนี่โดนอีกครับโดนอีกกลับมาที่หมายเลข19อีกคันหนึ่งครับหมายเลข19ในหมูหวานช็อปครับเต่าบินเชียงกง มีเกรียงศักดิ์มีสมรักมีธนภพมีวุฒิไกล นี่ครับทั้งคนช่วยกันทั้งหมดครับช่วยกันทั้งหมดเลยทีเดียวเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง <laughs> ทิ้งไม่ได้ครับถ้าทิ้งก็แพ้ทันทีครับตอนนี้โอ้โห22นก็ยังนำอยู่ครับ22ยังนำอยู่ครับโอ้โห ยังไงโอ้หมายเลข19 59ยังไงยังดีอย่างนี้ยังไปได้อยู่จะมาได้หมูหวานยังแท้ได้อยู่ <laughs> เอาละตอนนี้โอ้หมูหวานก็พยายามเหลือเกินครับเพราะว่าคะแนนของเขาอยู่ท้ายๆเลยทีเดียวเอาไม่เป็นไรครับมาอีกคันหนึ่งครับหมายเลข55ต้นล้อโต ต้นล้อโตดีมากันเป็นทีมใหญ่เลยทีเดียวเอาไปคู่เลยครับตอนนี้คนละทีมคนละเขาปล่อยคู่นะครับปล่อยคู่ <laughs> เขาปล่อยคู่นะครับประเภททีมนี่ ทีมใครทีมมันครับซ้ายขวาซ้ายก็อีกทีมหนึ่งขวาก็อีกทีมหนึ่งครับโอ้โหเพื่อต้องการให้เรียบร้อยเพราะทั้งหมด25ทีมถ้าปล่อยทีละทีมละทีมโอ้โหแข่งกัน3วัน3คืนไม่จบก็โอ้โหฝุ่นตลบกบกวนเลยครับตอนนี้ต้นล้อโต55ต้นล้อโต มีวิทยะสงกรานต์เปี่ยมรัตน์ทรงศักดิ์เหลี่ยมผาครับนี่ สนุกสนุกจริงๆเลข55นี่ก็อยู่ท้ายเกมอยู่เลยโอ้ยอยู่อันดับที่16นิ้วนะครับ <laughs> นี่ทักษะจริงๆครับประเภททีมนี่ไม่ใช่ว่าใครมาก็มาได้นะจะมีทักษะการขับด้วยนะครับรู้วิธีการขับออฟโรดด้วยพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ
ฉะนั้นก็มีอยู่4ประเด็นหลักๆครับ
รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
'Cause you know we're getting lazy now. We're gonna show you how. We'll do it even if it's not allowed. We're gonna show you how. 'Cause you know we're getting lazy now. We're gonna show you how. We'll do it even if it's not allowed. We're gonna show you how.
อื้อหือใหม่จัด ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างนี่ใหม่จ้ะเฟรมใหม่ที่เบาขึ้นไม่มีอะไรหนักสกูปปี้ดีไซน์ใหม่ทุกคนตะลึงเงียบสงัด
All New Scoopy Fun District มันส์ให้สุดเว
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ครับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับหมายเลข99สสมุย22นยังเป็นที่หนึ่งอยู่ในขณะนี้คะแนนสะสมของเขานี่โค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายต้องสู้กันสุดเล็ดสุดเด็ดเลยครับตอนนี้ หมายเลข99สสมุยนี่ครับ มาเนียนจริงๆแล้วและคะแนนค่อนข้างจะนำโด่งด้วย นี่ครับคือความสามัคคีของแต่ละคนนี่ แล้วก็นี่มาอีกคันหนึ่งครับยังอยู่นี่ยังดิ้นพรวดพลาดอยู่พรวดพลาด <laughs> หมายเลข56อยู่99นี่99ยังอยู่ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ เอายังไงดีเอายังไงดียังอยู่ครับไม่มีไปไหนมาเนียนมาดีครับโอ้โหลูกทีมมีเยอะครับ <laughs> การวางทีมเวิร์กนี่การวางเกมนี่ก็ถือว่า22นหมายเลข99นี่มาดีมากครับดูอนุวัฒน์ศิริวัฒน์นี่คุณทัศน์อย่างนี้นี่แม่เตรียมการมาดีมากโดยเฉพาะคุณวสุพลนี่ วางเกมได้เนียนมากเลยทีเดียวการไต่เนินการลงเนินของเขานี่ ไม่รีบร้อนครับไม่รีบร้อนหมายเลข99ไม่รีบร้อน22น เห็นแชมป์อยู่ไล่ๆแล้วครับคันนี้นี่ ต้องวินแล้วครับวินแล้วครับตอนนี้นี่สู้กันนะแบบสบายสบายเลยทีเดียวเอาแล้วเอาพาเครื่องพันล้ออีกโอ้ยเป็นเรื่องอีก <laughs> <laughs> โอ้ยเอา56ครับ56อีกคันหนึ่งครับ NB4 4 KNT Transport ปกรณ์ออโต้ซีดครับคันนี้56ก็มาดีเหมือนกันครับแม่แต่ยังไม่56ตอนนี้เหรออยู่อันดับที่2ครับคะแนนไล่มาอยู่อันดับที่2แล้วครับตอนนี้โอ้โห เอาละแต่22นก็22นแล้วก็ตั้งไล่มาเพราะ22นี่คะแนนโดดหนีออกไปครับ600กว่าแล้วครับในขณะนี้เขาก็600ต้นๆเหมือนกันนี่คือหมายเลข56 NB หรือปริทัศน์นี่คุณธนวันคุณอนุนเอาคาคลิปทำดีนี่บอกมาเลยสู้ให้ยิบตาไปเลยเพราะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเอสสุดท้ายแล้วด้วย มาอีกหนึ่งทีมแล้วครับตอนนี้นี่หมายเลข35เพิ่มพูนคาแคร์ อะไรยนต์เชียงกงกาญจนบุรีถือว่าเป็นเจ้าบ้านครับเจ้าบ้านเนี่ยยอมไม่ได้เหมือนกันครับช่างแหลมแมคโครของ8นะครับมี วีรวัฒน์เพิ่มภูมิผาโชคสงครามและนพดลทวีผลครับ <laughs> ต้องช่วยกันโค้งสุดท้ายแล้วจะมีไม่มีอะไรจะสูญเสียแล้วไปเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอหมาย96นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมาเหมือนกันครับหมายเลข96ตัว DMT เจริญยนต์นี่ไหม ของเจ้าถิ่นเมืองการครับของเจ้า เจเด็ดครับเจริญยนต์เลสวนลาดยาน้ำแข็งหล่อท้ายขบวนยูนิคอนกาญจนบุรีครับหมายเลข96นะ <laughs> มาดูหมายเลข59อีกคันหนึ่งครับ59โอ้โหภาพสวยครับ59นี่สตาร์ทโฟวิวครับสตาร์ทโฟวิวมีประเสริฐอนุวัฒน์ชัยรัตน์ภูวบลสมศักดิ์ภักดี พยายามเหลือเกินครับ สตาร์ทโฟวิวนี่เขาจะไล่22นให้ล่วงให้ได้ครับ <laughs> แต่ไล่ยังไงครับว่า22นนี่เขามาเป็นทีมใหญ่ทีมเวิร์กโอ้โหวางแผนก็ตั้ง3วัน3คืนครับนี่เป็นวันสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วครับสาดลงมา เอสสุดท้ายนี่เอาเบาๆหน่อยครับโอ้โหเอสต้นๆนี่สู้กันในโอ้โหวงวินทุกครั้งทุกบ่อเลยทีเดียวเปิดไฟอีกครับโอ้โห เอามาดู อีกทีมเนี่ยก็ชุมเสือครับตอนนี้ชุมเสือหมายเลข96ชุมเสือสุพรรณบุรีรถจากสุพรรณบุรีครับออฟรถตายขับรถบรรทุกไมโครนิ่งช่างยักษ์ออทิงมีทุนสิทธิพล พงศกรจิรศักดิ์พิสารรักพงศ์ <laughs> นี่คือหมายเลข96ครับท่านผู้ชม โอ้โหสู้กันสนุกจริงๆครับท่านผู้ชมครับนี่คือในรุ่นของประเภททีมครับแล้วก็คะแนนสะสมรวมแล้วครับใน S ที่1นี่โอ้โหสอสมุยนี่คือมาเป็นอันดับที่1หมายเลข99โดยมีหมายเลข59สตาร์ทโฟวีมาเป็นอันดับที่2ตอนนี้อันดับที่3หมายเลข96ครับตัว DMT เจริญยนต์นเรศวรท้ายขบวนครับมาเป็นอันดับที่3 68สีกักคนรักชนบทแหลมช็อปบอวินมาเป็นอันดับที่4นะครับคะแนนสะสมตรงนี้นี่ไล่ติดกันมาครับแล้วก็58อีกครั้งนะเด็กหัดขับนี่ขยับขึ้นมาครับโอ้โหไล่มาอยู่อันดับที่5เลยครับตอนนี้นี่ต้องสู้กันแล้วอันดับที่6หมายเลข18ขยับขึ้นมาเหมือนกันเพื่อนกันโอไวโฟบายช่างศักดิ์ครับช่างศักดิ์ทำรถครับโอ้โหนี่คือผลการแข่งขัน 10 เซียนครับนี่หมายเลข59ครับสสมุย59สตาร์ทโฟร์วิลแล้วก็อันดับที่3นี่เจริญยนต์นเรศวรนะครับแล้วก็68ศรีกลัก88เอกหัดธรรมครับโอ้โห เรียบร้อยครับ10คันครับอันดับที่10เป็นของแดงเซอร์วิสอันดับที่9เป็นเพิ่มพูนคาแขน62ที่7ครับพัทยาขับแล้วก็อันดับที่6หมายเลข18เพื่อนกัน 4x4 ครับนี่คือแชมเปี้ยนครับ <laughs> อันดับที่1ครับหมายเลข99หมายเลข99นี่สสมุย22นกิติยนต์โบออโต้พาร์ทออมีเดียยนต์ถิ่นออฟโรดผู้ใหญ่หน้ากระทุ่มแบนแดงสไลด์ออนทีมครับแหมทั้ง3คันนี่มีคุณอภิวัตรมีคุณสิริวัฒน์มีคุณทัศน์บุญตา และคุณสุพลเพ็งบุญครับในรุ่นของประเภททีมหมายเลข99ครับ ของสสมุยออฟโรด22น โอ้โหสู้กันถึงดีกาเลยครับนี่ภาพสวยๆอย่างนี้นี่เห็นไหมครับเขามาเนียนจริงๆครับ มาเนียนแล้วก็ชัยชนะก็อยู่ในมือเขานะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้แชมป์ในรุ่นประเภททีมนี่เป็นของสสมุยครับสสมุย22น NP กิติยนต์โบออโต้พาร์ทออมีเดียยนยนต์ทินออฟโรดผู้ใหญ่หน้ากระทุ่มแบน แดงสไลด์อ่อนครับนี่คือรายการโตต้าไฮลักซ์รีโว10เซียนประจำบานครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพอย่างมันอย่างนี้มาท่านผู้ชมชมอย่างกันจุใจเลยเดี๋ยววันนี้เวลาหมดแล้วครับผมจารวีมาคายพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ